ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่ สิบสี่ นะครับ พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับตัวเลขแนวทางนะครับเลขเด่นที่ผมได้มาสำหรับเมื่อวานแนวทางก็มาทำให้ซีพี่น้องผิดหวังนะครับให้เด่นรูดอยู่ที่ศูนย์กับสองนะครับก็มาสามสองนะครับเฉพาะกิจแล้วก็แปดสองนะครับรอบพิเศษแล้วก็ศูนย์แปดนะครับในรอบพิเศษแล้วก็ศูนย์สามนะครับในรอบหน่วยปกติหรือว่ารายรัฐบาลนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นนะครับที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์แปดนะครับ สำหรับหนึ่งก็จะมีสองหนึ่งนะครับสามหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะครับ สำหรับสามตัวเด่นก็จะมีเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับหก หกเก้าหนึ่งนะครับศูนย์หกศูนย์นะครับสามหกศูนย์ สองศูนย์หนึ่งแล้วก็ สามห้าคู่นะครับอ่าตามนี้นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง แปดแปดนะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับในงวดประจำวันที่สิบสี่นะครับ พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ